มุทุปาณิชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้กระสันจะสึกรูปหนึ่งจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าปานิเจมุทุโกจัสสะดังนี้ได้ยินว่า พระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นผู้ที่ถูกนำมายังโรงธรรมสภาว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสันจะสึกจริงหรือเมื่อภิกษุนั้นทูลรับว่าจริงพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุขึ้นชื่อว่าหญิงทั้งหลายนี้ใครๆไม่ควรจะรักษาเพราะตามอำนาจของกิเลสแม้โบราณกบัณฑิตทั้งหลายทั้งที่จับมือธิดาของตนรักษาอยู่ก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ธิดายืนจับมือบิดาอยู่ไม่ให้บิดารู้ตัวเลยหนีไปกับบุรุษด้วยอำนาจกิเลสครั้นตรัสดังนี้แล้ว ได้ทรงนิ่งเสียอันภิกษุเหล่านั้นอ้อนวอนจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตนั้นพอทรงเจริญวัยก็เล่าเรียนศิลปศาสตร์ทุกอย่างในเมืองตักกศิลาเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้วก็ดำรงอยู่ในราชสมบัติ ทรงครองราชย์โดยธรรม พระองค์ทรงเลี้ยงดูคนทั้งสองคือพระราชธิดาและพระราชภาคินัยไว้ในพระราชนิเวศของพระองค์วันหนึ่งประทับอยู่กับพวกอำมาตย์ดำรัสว่าเมื่อเราล่วงไปหลานของเราจักได้เป็นพระราชา ฝ่ายธิดาของเราจักได้เป็นอัครมเหสีของพระราชานั้นในการต่อมาในเวลาที่พระธิดาและพระภาคินัยนั้นเจริญวัยประทับอยู่กับพวกอำมาตย์อีกหนหนึ่งตรัสว่าเราจักนำธิดาของพระราชาอื่นมาให้หลานเรา และจักให้ธิดาของเราในราชตระกูลอื่นเมื่อเป็นอย่างนี้ญาติทั้งหลายของเราจักมากขึ้นอำมาตย์เหล่านั้นก็รับพระบัญชาลำดับนั้นพระราชาจึงรับสั่งให้ประทานวังข้างนอกแก่พระภาคินัย ให้พระธิดาประทับอยู่ภายในพระราชนิเวศแต่คนทั้งสองนั้นได้มีจิตปฏิพัทธ์แก่กันและกันอยู่พระกุมารคิดอยู่ว่าด้วยอุบายอะไรหนอจึงจะให้นำพระราชธิดามาไว้ภายนอกได้ทรงคิดได้ว่ามีอุบายจึงให้สินจ้างแก่แม่นม เมื่อแม่นมทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้ามีกิจอะไรจึงตรัสว่าข้าแต่แม่เราทั้งหลายใครจะนำพระราชธิดาไว้ภายนอกวังจะมีช่องทางอย่างไรหนอแม่นมทูลว่าหม่อมฉันจักพูดกับพระราชธิดาแล้วจักรู้ได้พระกุมารตรัสว่า ดีละแม่แม่นมนั้นไปแล้วทูลว่ามาสิแม่หม่อมฉันจักจับเหาที่ศีรษะแม่แล้วให้พระราชธิดานั้นประทับบนตั่งน้อยตัวเตี้ยตนเองนั่นบนตั่งน้อยตัวสูงให้ศีรษะของพระราชธิดานั้นซบอยู่ที่ขาอ่อนทั้งสองของตน จับเหาอยู่จึงเอาเล็บของตนจิกศีรษะของพระราชธิดาพระราชธิดาทรงทราบว่าแม่นมนี้ย่อมไม่เอาเล็บของตนจิกเราแต่เอาเล็บคือความคิดอ่านแห่งพระกุมารผู้เป็นโอรสของพระปิตุจฉาของเราจิกจึงตรัสถามว่า แม่ได้ไปเฝ้าพระราชกุมารหรือจ๊ะแม่แม่นมทูลว่าจ๊ะแม่ไปมาพระราชธิดาตรัสว่าพระราชกุมารบอกข่าวอะไรมาแก่แม่หรือแม่นมทูลว่าพระราชกุมารถามถึงอุบายที่พระองค์ให้เสด็จอยู่ภายนอกจ๊ะแม่พระราชธิดาคิดว่า พระราชกุมารแม้เป็นบัณฑิตมีปัญญาก็จักทรงรู้จึงตรัสว่าแม่จ๋าแม่จงเรียนเอาคาถานี้ไปบอกพระราชกุมารเถิดแล้วจึงตรัสคาถาที่หนึ่งว่าถ้าคนใช้ของท่านพึงมีฝ่ามืออ่อนหนึ่งช้างของท่านฝึกดีแล้วหนึ่งเวลามืดหนึ่ง ฝนตกหนึ่งจะพึงมีในการใดความปรารถนาของท่านก็จะสมประสงค์ในการนั้นเป็นแน่ แม่นมนั้นเรียนเอาคาถานั้นแล้วไปเฝ้าพระกุมารเมื่อพระกุมารตรัสว่าพระราชธิดาตรัสอะไรจะแม่ทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้า พระราชธิดาไม่ได้ตรัสคำอะไรอะไรอื่นเลยส่งแต่คาถานี้มาแล้วยกคาถานั้นขึ้นมาฝ่ายพระกุมารทรงทราบเนื้อความของคาถานั้นจึงสั่งแม่นมนั้นไปด้วยดำรัสว่าไปเถอะแม่คาถานั้นมีความว่า ถ้าคนใช้คนหนึ่งของพระองค์มีมืออ่อนเหมือนมือของหม่อมฉันหนึ่งถ้าช้างเชือกหนึ่งของพระองค์ฝึกให้ทำเหตุแห่งการไม่หวั่นไหวได้อย่างดี หนึ่งวันนั้นมีความมืดจัดประดุจประกอบด้วยองค์สี่หนึ่งและฝนตกหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้น ความปรารถนาของท่านก็จะสมประสงค์ในการนั้นแน่ อธิบายว่าเพราะอาศัยปัจจัยสี่ประการนี้ความปรารถนาแห่งใจของท่านก็จะถึงที่สุดโดยเด็ดขาดในการเช่นนั้นพระกุมารทรงทราบความนั้นโดยถ่องแท้ จึงทรงทำการตระเตรียมคนใช้คนหนึ่งมีรูปงามมืออ่อนให้สินจ้างแก่นายหัตถาจารย์ผู้รักษามงคลหัตถีให้ฝึกช้างกระทำอาการไม่หวั่นไหวแล้วทรงรอคอยเวลาอยู่ครั้นในวันอุโบสถข้างแรมวันหนึ่ง เมฆฝนดำทะมึนตกลงมาในระหว่างมัชฌิมยามพระกุมารนั้นทรงกำหนดว่าวันนี้เป็นวันที่พระราชธิดากำหนดไว้จึงเสด็จขึ้นช้างให้คนใช้มืออ่อนนั้นนั่งบนหลังช้างเสด็จไปประทับณ ที่ตรงกับเนินช่องว่างของพระราชนิเวศให้ช้างเบียดติดกับฝาใหญ่ได้ประทับเปียกชุ่มอยู่ณที่ใกล้พระแก้วฝ่ายพระราชาเมื่อจะรักษาพระธิดาจึงมิให้บรรทมที่อื่นให้บรรทมอยู่บนที่บรรทมน้อยใกล้กับพระองค์ ฝ่ายพระธิดารู้ว่าวันนี้พระกุมารจะเสด็จมาก็บรรทมไม่หลับเลยทูลว่าข้าแต่พระบิดาหม่อมฉันจะอาบน้ำพระราชาตรัสว่ามาเถิดแม่แล้วจับพระหัตถ์พระธิดาพาไปใกล้พระแก้วตรัสว่าอาบเถิดแม่ แล้วยกขึ้นให้ยืนที่ชานด้านนอกพระแก้วประทับยืนจับพระหัตถ์ข้างหนึ่ง พระธิดานั้นแม้กำลังอาบน้ำก็เหยียดพระหัตถ์ให้แก่พระกุมารกุมารเปลื้องเครื่องอาภรณ์จากพระหัตถ์ของพระธิดานั้นแล้วประดับที่มือของคนใช้นั้นแล้วยกคนใช้นั้นขึ้นให้ยืนที่ชานเกาะพระธิดา พระธิดานั้นจับมือของคนใช้นั้นวางที่พระหัตถ์ของพระบิดา พระราชานั้นทรงจับมือข้างหนึ่งของคนใช้นั้นแล้วปล่อยมือข้างหนึ่งของพระธิดาพระธิดานั้นเปลื้องเครื่องอาภรณ์จากมืออีกข้างหนึ่ง เอาประดับมือที่สองของคนใช้นั้นแล้ววางที่พระหัตถ์ของพระบิดา ตนเองได้ไปกับพระกุมารพระราชาทรงสำคัญว่าธิดาของพระองค์จึงให้ทารกนั้นนอนในห้องอันเป็นสิริในเวลาเสร็จสิ้นการอาบน้ำปิดประตูลั่นกุญแจ ให้การอารักขาแล้วเสด็จไปบรรทมยังที่บรรทมของพระองค์เมื่อราตรีสว่างแจ้งแล้วพระราชานั้นทรงเปิดประตูเห็นทารกนั้นจึงรับสั่งถามว่านี่อะไรกันทารกนั้นกราบทูลความที่พระธิดานั้นเสด็จไปกับพระกุมาร พระราชาทรงเดือดร้อนพระทัยทรงพระดำริว่าเราแม้จับมือเที่ยวไปก็ไม่อาจรักษามาตุคามได้ชื่อว่าหญิงทั้งหลายใครใครรักษาไม่ได้อย่างนี้จึงได้ตรัสคาถาสองคาถานอกนี้ว่า หญิงทั้งหลายบุรุษไม่สามารถจะรักษาไว้ได้ด้วยถ้อยคำอันอ่อนหวานยากที่จะให้เต็มได้เปรียบเสมอด้วยแม่น้ำย่อมจมลงในนรกบัณฑิตรู้ชัดอย่างนี้แล้วพึงเว้นเสียให้ห่างไกลหญิงเหล่านี้ย่อมเข้าไปคบหาบุรุษใด เพราะความรักใคร่ก็ตามเพราะทรัพย์ก็ตามเขาย่อมเผาบุรุษนั้นเสียฉับพลันเปรียบเหมือนไฟไหม้ที่ของตนเองฉะนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมาตุคามไม่อิ่มไม่แจ่มแจ้งธรรมสาม ประการย่อมตายไปเสียก่อนธรรมสามประการเป็นไฉน คือความเข้าเสพเมถุนธรรมหนึ่งความดิ้นรนหนึ่งการแต่งตัวหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายมาตุคามยังไม่ทันจะอิ่มไม่ทันจะแจ่มแจ้งธรรมสามประการเหล่านี้แลก็ตายเสียก่อนจริงอยู่ไฟนั้นชื่อว่าชาตเวโท เพราะพอเกิดเท่านั้นก็เสวยได้เป็นสภาพที่เสวยคือปรากฏไฟนั้นย่อมไหม้ฐานที่คือเหตุได้แก่ที่ของตนฉันใดแม้หญิงเหล่านั้นก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมซ่องเสพกับบุรุษใดย่อมไม่ คือเผาทันทีซึ่งบุรุษนั้นแม้ผู้ประกอบด้วยทรัพย์ยศศีลและปัญญากระทำให้สมบัตินั้นไม่ควรเกิดขึ้นอีกโดยทำทรัพย์เป็นต้นเหล่านั้นให้พินาศไป สมจริงดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าชนผู้ตกอยู่ในอำนาจของมาตุคาม ถึงมีกำลังก็เป็นผู้หมดกำลังแม้มีเรี่ยวแรงก็เสื่อมถอยมีตาก็เป็นคนตาบอดชนผู้ตกอยู่ในอำนาจของมาตุคามถึงมีคุณความดีก็หมดคุณความดีแม้มีปัญญาก็เสื่อมถอยเป็นผู้ประมาทติดพันอยู่ในบ่วง มาตุคามย่อมปล้นเอาการศึกษาเล่าเรียนตบะศีลสัจจะจาคะสติและมติความรู้ของคนผู้ประมาทเหมือนพวกโจรคอยดักทำร้ายในหนทางย่อมทำยศเกียรติทิติความทรงจำความกล้าหาญความเป็นพหูสูตร และความรู้ของคนผู้ประมาทให้เสื่อมไป เหมือนไฟผู้ชำระทำกองฟืนให้หมดไปฉะนั้น พระมหาสัตว์ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วทรงดำริว่าแม่หลานเราก็ต้องเลี้ยงดูธิดาเราก็ต้องเลี้ยงดู จึงพระราชทานพระธิดาให้แก่พระภาคินัยนั้นนั่นแหละ ด้วยสักการะอันใหญ่หลวงแล้วทรงตั้งพระภาคินัยนั้นให้ดำรงอยู่ในตำแหน่งอุปราช เมื่อพระเจ้าลุงสวรรคตแม้อุปราชนั้นก็ดำรงอยู่ในราชสมบัติพระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานั้นมาแล้ว ทรงประกาศสัจจะแล้วประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้กระสันจะสึกดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระราชาในการนั้นได้เป็นเราตถาคตชนี้แลอรรถกถามุทุปาณิชาดกจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำเป็นอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวา ราตรีการด้วยเทอญ